นี่ก็เป็นเรื่องราวของจิตอาสาเหมือนกันคุณผู้ชมคะไปดูอาสากู้ภัยที่จังหวัดชลบุรีนะคะเขาเนรมิตรถตู้กู้ภัยให้กลายเป็นรถดับเพลิงเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างสะดวกรวดเร็วว่องไวไม่หวั่นแม้ในซอยแคบค่ะ มาแล้วนะคะดูคล่องตัวนี่แหละค่ะหน้าตาของรถตู้กู้ภัยดับเพลิงนั่นเองนะคะที่เกิดจากแนวคิดของอาสากู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นั่นเองค่ะที่ต้องการสร้างเอาไว้เพื่อช่วยเหลือสังคม มีจุดเด่นอยู่ที่ใช้งานสะดวกแล้วก็สามารถเข้าถึงพื้นที่ในซอยแคบๆได้อย่างสบายเลยล่ะค่ะ เราไปเจอคุณกิติพันธ์ระพีกุลนะคะอายุ สี่สิบหก ปีเป็นเจ้าของรถตู้ดับเพลิงคันนี้เล่าให้ฟังค่ะว่าได้นำรถตู้กู้ภัยนะคะที่ปลดระวางมาดัดแปลงให้กลายเป็นรถดับเพลิงด้วยการต่อสายน้ำจากรถน้ำดับเพลิงแล้วก็มีถังน้ำภายในรถที่ฉีดได้ในระยะไกลเรียกได้ว่าอุปกรณ์ภายในรถคันนี้ครบครันอย่างที่เห็นเลยล่ะค่ะ ส่วนประสิทธิภาพในการใช้งานล่ะเป็นอย่างไร ต้องเล่าแบบนี้นะคะเนื่องจากว่ารถตู้นี้นะคะก็มีขนาดแบบกระทัดรัดนะรถกู้ภัยดับเพลิงคันนี้ก็สามารถวิ่งไปถึงที่เกิดเหตุไฟไหม้ได้ไวกว่ารถดับเพลิงทั่วไป รวมถึงสามารถเข้าไปในซอยแคบๆที่รถดับเพลิงเข้าถึงยาก ทั้งนี้รถคันนี้ค่ะยังอยู่ระหว่างการทดสอบให้ได้มาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการยื่นขอใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนราคาอุปกรณ์การดัดแปลงการแต่งนี่นะคะให้เป็นรถดับเพลิงคันนี้โอ้โหคุณผู้ชมต้องทุ่มงบประมาณเกือบหนึ่งล้านบาทนะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะมีคันเดียวในจังหวัดชลบุรีณขณะนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ